แต่รอยเกิดใหม่ตรงเนี้ย อันนี้มันคือสิวใหม่ ซึ่งมันเหมือนมีโอกาสที่จะเป็นรอยนะแต่แบบมันยังไม่เป็นรอย
ส่วนรอยสิวที่เกิดใหม่หรือว่ารอยดำที่มันเกิดใหม่เนี่ยมันหายแบบเร็วมากจริงๆคือแบบตกใจเลยเพราะว่าปกติก็แบบไม่ได้หายเร็วขนาดนี้นะ
สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MixYK Channel นะครับหลังจากที่ Mix ห่างหายไปจากช่อง YouTube แบบนานมากแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรดี แล้ววันนี้ Mix ก็มี challenge มาให้ตัวเองทำนะครับนั่นก็คือกิน Gluta ฟอสตาพัทนะครับ30 วันกับน้ำมะเขือเทศดอยคำนะครับโดยที่มิกซ์จะกินน้ำมะเขือเทศวันละ1กล่อง Gluta วันละ2เม็ดนะครับโดยตอนเช้ามิกก็จะกินน้ำมะเขือเทศกับ Gluta ส่วนตอนเย็นมิกก็จะกิน VitaminC แล้วก็ Gluta นะครับจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามมิกทั้งหมด30 วันได้เลยครับทุกคน ไปเลย
ตรงนี้หน้ามิกมันมีรอยตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้ด้วย ซึ่งตรงนี้มันยังไม่หายไปนะแล้วก็เรื่องสีผิวเรื่องเนี่ยมันก็ดีขึ้น ซึ่งแบบหน้าตอนนี้มันก็ดูแบบมันก็แบบรอยมันก็ดูหายไปเยอะอยู่นะทุกคน ทุกคนซึ่งจากตอนนี้ที่แบบเห็นนะก็คือแบบ มันยังมีรอยอยู่เว้ยคือมันยังแบบ เรื่องจุดด่างดำแบบเป็นรอยสิวอย่างเงี้ยมันก็ ยังช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่รอยเกิดใหม่ตรงเนี้ย อันนี้มันคือสิวใหม่ซึ่งมันเหมือนมีโอกาสที่จะเป็นรอยนะแต่แบบมันยังไม่เป็นรอยเลยเว้ยเหมือนมันจะหายไปเลยอะแต่รอยเก่าอะมันก็เหมือนจะเริ่มหายไปแต่มันไม่ได้เห็นผลเร็วขนาดนั้นนะทุกคน ส่วนเรื่องสีผิวอะทุกคน มิกว่ามันก็ยังเหมือนเดิมนะอาจจะเป็นเพราะว่ามิกเห็นการเปลี่ยนแปลงของมิกทุกวันด้วยนะมั้งก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องรอดูรูปวันแรกกับวันที่30วันสุดท้ายนะทุกคน นี่นะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะครับทุกคนก็ดูจากผิวหน้ามันก็ดูดีขึ้นนะแบบรอยมันก็แบบจางลงขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคน นี่ นี่นะครับทุกคนก็เป็นรูปวันแรกกับวันที่ 30 นะครับทุกคน มันก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะทุกคนก็รอยมันก็จางลงเยอะเลยนะสำหรับมิกครบ 30 วันแล้วนะครับกับการที่มิกกิน Gluta กับน้ำมะเขือเทศดอยคำนะครับทุกคนซึ่งผลการเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นดูจากกายภาพด้านนอกเนาะก็คือรอยสิวนะมันดูจางลง รอยเก่านะดูจางลงนิดนึงแต่แบบก็ไม่ได้จางลงแบบมากซะทีเดียวนะส่วนรอยสิวที่เกิดใหม่หรือว่ารอยดำที่มันเกิดใหม่เนี่ยมันหายแบบเร็วมากจริงๆคือแบบตกใจเลยเพราะว่าปกติก็แบบไม่ได้หายเร็วขนาดนี้นะส่วนเรื่องสิวก็ มีนิดหน่อยนะสำหรับมิกแต่ สิวมันก็ยุบลงเร็วขึ้นกว่าเดิมซึ่งที่มันมีอาจจะเป็นเพราะว่ามิกนอนดึกหรือว่าอะไรแบบนี้นะส่วนเรื่องสีผิวนะครับทุกคน มันก็ ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยคือมิกก็ไม่รู้อะแบบว่าทำไมนะก็คือมิกก็พยายามทาครีมกันแดดแล้วก็อยู่ ปกติก็คืออยู่บ้านตลอดอยู่แล้วไม่ค่อยออกไปไหนนะมันก็อาจจะได้แค่นี้จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์ด้วยอย่างหนึ่งนะครับทุกคนอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับมันดีขึ้นจริงๆนะครับคือ มิกเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเลยและมิกก็เชื่อว่าถ้าระบบอวัยวะด้านในของเรามันดีแล้วมันก็จะช่วยส่งผลออกมาสู่ด้านนอกนั่นเองนะครับมิกก็เชื่อว่าถ้ากินไปเรื่อยๆแล้วมันก็อาจจะดีขึ้นไปเรื่อยๆอีกต่อไปนะครับ ซึ่งมิกก็แนะนำนะครับให้ทุกคนไปลองกินดูนะครับน้ำมะเขือเทศดอยคำนะครับ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็มีทั้ง VitaminC แล้วก็ไลโคปีนนะครับของมะเขือเทศนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากกินนะครับก็ที่เซเว่นหรือว่าร้านค้าทั่วไปก็มีขายนะครับตกกล่องละประมาณ17 บาทนะครับแต่ถ้าซื้อเป็นแพ็คใหญ่เป็นลังเลยนะครับราคาก็จะถูกกว่านั้นอีกตกกล่องละประมาณ10กว่าบาทเอง10 บาทต้นๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้มิกด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้มิกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย